Hello สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง The Best Channel อีกครั้งนะครับผม แล้วก็มาพบกับ รายการ TBSportnews อีกครั้งนะครับผมกับบาสเกตบอลทีมที่ผมเชียร์นะครับผมก็คือ Golden State Warrior นะครับผม ก็เกมที่ 3 ของการเปิดซีซั่นนะครับผม Warrior เอาชนะ Rocket ไปได้ด้วย ผลสกอร์ 106-95 นะครับผม ตัวจริง 5 ตัววันนี้นะครับผมเป็นเคอรี่ครับผม เคลย์ ทอมสันนะครับผม เดรมอน กรีนเกมแรกนะครับผม แอนดรูว์ วิกกิน แล้วก็ เควอน ลูนี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูไฮไลท์ไปคร่าวๆระหว่างที่ผม เล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม ก็ใน quarter ที่ 1 นะครับผม Rocket นะครับได้ 3 แต้มที่แม่นยำนะครับผมขึ้นนำห่างไปก่อนทั้งหมด 6 แต้มนะครับผม วันนี้เคลย์ออกตัวเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทำได้ 8 แต้มรวดเลยนะ แล้วก็ตัวสำรองของทีมเนี่ยทีเด็ดนะครับผมทั้งคูมิงกาทั้งเพตันทั้งในส่วนของซาลิกเนี่ยช่วยกันยิง 3 แต้มนะครับผม พาทีมโกลเด้นเนี่ยพลิกขึ้นนำทั้งหมด 26-24 แต้มนะครับผม ส่วนใน quarter ที่ 2 นะครับผมตัวสำรองงานดีเช่นเคยนะครับผมโดยมีคริส พอลหรือว่า CP3 เนี่ยคอยบัญชาการ ทุกคนช่วยกันทำแต้มได้ดีครับผมโดยเฉพาะแกรี่เพตันที่ 2 เนี่ยทำ 9 แต้มรวดไม่มีพลาดเลยนะ นำห่างที่สุด 16 แต้มนะครับผม แต่พอสับเอาตัวจริงลงมาเนี่ยกับโดนล็อกเก็ตเนี่ยไล่หวดเข้ามานะครับผมจนเหลือแค่ นำห่าง 4 แต้มนะ แล้วก็เคอรี่จะทำได้เพียง 3 แต้มนะครับผมแต่ได้วิกกิ้นเคเนี่ยกลับมาเร่งเครื่องในทำแต้มในช่วงท้ายนะครับผมจบครึ่งแรกโกลเด้นขึ้นนำล็อกเก็ตไปด้วย ผลรวม 57-47 นะครับผม ภาพอาจจะไม่ทันนะ ส่วนใน quarter ที่ 3 นะครับผมลูนี่เก็บ rebound ช่วยได้ค่อนข้างดีนะครับผม เคลย์ ทอมสันแล้วก็เชฟเราเชฟเคอรี่เนี่ย3แต้มเริ่มมานะครับผมแต่ว่าเกมรับก็ไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะโดนล็อกเก็ต run ชุดใหญ่ไป 12-0 run นะครับผมไล่ห่างเพียง 3 แต้มนะครับผม แต่ว่าได้ในส่วนของแกรี่เพตันแล้วก็มูดี้มาช่วยยิง 3 แต้มนะครับผม ทำให้แต้มยังคงห่างอยู่ที่ 81-75 ใน quarter ที่ 3 นะครับผม ใน quarter ที่ 4 เนี่ยร็อกเก็ตเปิดมาด้วยการ run 6-0 นะครับผมไล่ตีเสมอโกลเด้นขึ้นมาได้ นักรบยิงพลาดกันค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ล็อกเก็ตค่อยๆทำแต้มขึ้นมานำจนได้นะครับผม แต่ว่าได้เวลานะครับผมเคอรี่องลงนะครับผม ก็ยิง 3 แต้ม 4 ลูกติดนะพาทีมออกจากสถานการณ์ฉุกเฉินกลับไปนำ 11 แต้มอย่างรวดเร็วนะครับผม แล้วก็เล่นประคองเข้าป้ายไปอย่างสวยงามครับผมก็พรุ่งนี้ส่วนของ Golden State ก็จะไปเจอกันในส่วนของ Pelicans ครับผม สรุปแต้มคร่าวๆนี้นะครับผมเคอรี่ทำไปทั้งหมด 24 แต้มนะครับผม 6 rebound 6 assist นะครับผม แล้วก็เคลย์ ทอมสันเนี่ยทำไปทั้งหมด 19 แต้มนะครับผม 1 บล็อกนะครับผม แกรี่เพตันทำไปทั้งหมด 15 แต้ม 4 rebound นะครับ 1 assist แอนดรูว์วิกกินทำไปทั้งหมด 13 แต้มนะครับผม คูมิงกาทำไปทั้งหมด 9 แต้ม 2 rebound 1 assist นะครับผม แล้วก็คริส พอลนะครับผมทำไปทั้งหมด 8 แต้มนะครับผม 5 rebound และ 7 assist นะครับผมบวก ไปคือตอนที่มีคริส พอลอยู่ในเกมเนี่ย ทีมบวกไปทั้งหมด 22 แต้มนะครับผม ก็ ต้องขอบคุณ ทั้งหมดนี้จากผู้ดูแลกลุ่ม Golden State Warrior ก็คือคุณวรวุฒิวัฒนาสุนันท์ด้วยนะครับผมที่มา sum up ข่าวให้ฟังนะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องซุบซิบหลังเกมนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นการ comeback ของนัดแรกของเดมอนกรีนนะครับผมซึ่งจะลงเล่นแบบจำกัดนาทีนะซึ่งนั่นหมายความว่าคริส พอลเนี่ยต้องลงไปเล่นในตำแหน่งสำรองเป็นครั้งแรกของอาชีพนะครับผม หลังจากที่คริส พอลเนี่ยลงตัวจริงติดต่อกันในอาชีพนัดที่ 1,365 แล้วนะซึ่งเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลที่ลงตัวจริงนานขนาดนี้นะครับผมนำหน้าในส่วนของดาเมียนลิลลาร์ดอันดับที่ 2 ไปที่ 831 เกม แล้วก็คารีมอับดูจาบาที่ 765 เกมนะครับผม ก็ ในส่วนของโค้ชนะครับผมเคอได้กล่าวชมกับคริส พอลว่าตอนที่ผมเดินไปบอกเขาเมื่อเช้านี้เขาแค่ผงกหัวพร้อมกับบอกว่าเราไปจัดการพวกเขากันเถอะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยครับผมเคอก็ชมในส่วนของคริส พอลว่ายอมรับบทบาทของผู้นำทีม 2 นะซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเหมือนกับสิ่งที่ อังเดอีกัวล่าทำให้กับทีมก็คือส่วนของอีกี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นผู้นำในทีม 2 นะ แล้วก็คริส พอลก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันรู้สึกแปลกๆครับก่อนเกมเคลย์บอกตัวเลขกับผมเท่าไหร่นะ 1,366 เกมป่ะแต่ก็ยังว่าแหละมันก็เป็นแค่เกมบาสเกตบอล มันอาจจะรู้สึกแปลกๆบ้างแต่เราก็ลงไปเล่นเกม มันรู้สึกดีกว่าเสียอีกที่เราได้อยู่ในทีมที่ทุกคนต่างไม่มีการห่วงบอลกันเลย มันไม่เหมือนกับว่าต่อให้เรา ลงตัวจริงแต่ไม่ได้เล่นจนจบเกม เราก็จะรู้สึกแย่เหมือนกันไหมสิ่งนั้นหรือสถิติใดๆมันไม่ได้สำคัญหรอกถ้าสุดท้ายทุกอย่างเป็นไปด้วยดีผมพร้อมจะอยู่ที่นี่และทำให้ทีมได้ประโยชน์ ในสิ่งที่ทั้งทีมนั้นต้องการ แล้วเดมอนกรีนก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่าการที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทั้งทีมสุดๆไปเลยผู้เล่นว่าที่โถแรกของหอเกียรติยศเนี่ยยอมลงมาเล่นเป็นผู้เล่นสำรองเนี่ยมันเหมือนกับการช่วยบอกผู้เล่นหนุ่มๆในทีมว่าทีมต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็คริส พอลนะครับผมจบเกมแรกใน ตำแหน่งตัวสำรองนะที่ 8 แต้ม 7 แอสซิสต์ 5 rebound อย่างที่ผมบอกไปสักครู่ แล้วเขาทำทีมเนี่ยบวก 22 แต้มนะมากที่สุดในเกมนะ ก็ครึ่งแรกที่เชฟนั่งพักไป 8.5 นาทีนะครับผมทีมบวก 16 แต้มก็ มันไม่ค่อยเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมานะโดยเฉพาะซีซั่นที่แล้วนะครับผม การมาของกรีนเนี่ยแม้จะ ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางบ้างในครึ่งแรกก็คือพอมีกรีนเนี่ยทีมโดนลบไปทั้งหมด 13 แต้มนะครับผมแต่ว่าเขาก็พาทีมเนี่ยกลับมาได้ดีในครึ่งหลังนะครับผมโดยที่เขาสามารถทำให้ทีมบวก 15 แต้มได้ภายในครึ่งหลังนะโดยเฉพาะใน quarter ที่ 4 เนี่ยบวกไป 14 แต้มเลย แล้วก็กรีนก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมรู้สึกว่าครึ่งแรกของผมเนี่ยมันแย่มากๆเลย ผมรู้สึกว่าทีมเนี่ยเล่นกันเร็วไปหน่อย แต่กับครึ่งหลังเนี่ยทุกอย่างเริ่มเล่นช้าลง แล้วผมกลับมาสู่เกมได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ตัวสำรองที่นำโดยคริส พอลเนี่ยช่วยแบกทีมมากๆเลยในครึ่งแรกคือ 1-2 quarter แรกนะ เพราะตัวจริงติดลบทุกคนและตัวสำรองบวกทุกคนนะครับผม แต่ว่าก็ท้ายที่สุดนะครับผมเชฟเคอรี่ที่เงียบมาทั้งเกมนะ ครึ่งแรกทำไปได้แค่ 3 แต้มแต่ครึ่งหลังเนี่ย quarter สุดท้ายเนี่ยกดไป 14 แต้มนะครับผม ก็เรียกได้ว่า มาตอนจบนะ พระเอกมาตอนจบนะ ก็ใน quarter ที่ 4 เนี่ย ใน 4 เกมหลังสุด 4 เกมหลังสุดกับร็อคเก็ตเนี่ย เฉพาะกับร็อคเก็ตนะ เคอรี่ทำแต้มได้เนี่ย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.6 แต้มนะครับผมคริสมูลินนะครับผมตำนานของทีมนะที่ทำหน้าที่ผู้บรรยายหลังเกมเนี่ยแซวเชฟเคอรี่ว่าคุณลงมายิง 3 แต้ม 4 ลูกติดพาทีมนำชัยชนะได้ นัดที่แล้วคุณทำท่าไหนๆแต่วันนี้คุณทำท่าอะไรกันหรือ ท่าปวดหัวเหรอ อะไรอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็ต่อให้วันนี้เกมวันนี้เนี่ยเขาจะดูฝืดแค่ไหนนะ แต่เขาก็ยังมีคุณภาพสูงลิ่วนะครับผม วัดได้จาก True Shooting Percent นะครับผมที่สูงถึง 63.4%นั่นเพราะว่า 6 ลูกที่เขายิงลงเนี่ยเป็น 3 แต้มทั้งหมดเลย แล้วก็ยิงลูกโทษ 6 ลูกโดยไม่พลาดอีกด้วยครับผม เคลย์ ทอมสันทำไปทั้งหมด 19 แต้มนะครับผม จาก 3 แต้มเนี่ย 5 ลูกยิงเอ้ย10 ลูกยิงเข้า 5 ลูกทำให้เขามาเป็นผู้นำ3คะแนนตลอดกาลในอันดับที่ 10 แทนที่ในส่วนของจามาล ครอฟฟอร์ดนะครับผม 2 เกมล่าสุดของเคลย์ ทอมสันเนี่ยเขา คงเส้นคงวามากขึ้นเรื่อยๆ คือ 19 แต้มกับ 18 แต้ม แล้วก็ 4 rebound 4 assist นะ แล้วก็ในส่วนของเควอนลูนี่นะครับผมเซนเตอร์หลัก รองจากกรีนแล้วกันนะ ก็เป็นผู้ปิดทองหลังพระกับทีมเหมือนกับซีซั่นที่แล้วเลย เขาทำไปทั้งหมด 5 แต้ม 11 rebound นะครับผม แล้วก็ 1 บล็อก แล้วก็ 1 แย่งนะแล้วก็ 1 assist นะ เคอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าผมมีสมุดจดสถิติไว้ตลอด และผมไม่ประหลาดใจในสิ่งที่เขาทำ เขาไม่เคยทำพลาด เขาไม่เคยทำบอลเสีย เขาเล่นไปตามจังหวะของเขา มีมือที่ดีและควบคุมบอลได้ทุกครั้ง ผู้คนไม่ค่อยฮือฮาในสิ่งที่เขาหรือว่าเควอนลูนี่ทำหรอก เพราะเขาไม่ได้ยิง 3 แต้มลงสวบสวบสวบ แต่เรารู้ดีว่าเขาเล่นบาสเป็นงานแค่ไหน ก็เป็นคำชมจากบอสเคอร์ให้กับลูนี่นะครับผม อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแกรี่เพตันที่ 2 นะ เขาทำแต้มได้มากที่สุดในทีมสำรองที่ 15 แต้มนะครับผม ครึ่งแรกเนี่ยทำไปทั้งหมด 13 แต้มนะครับผม แล้วก็ เป็น 13 แต้มจาก 3 แต้มเนี่ยทั้งหมด 4 ลูก เอ้ย 3 ลูกจาก 4 ลูกนะ ฤดูกาลนี้เนี่ยลงมาเล่นไปทั้งหมด 3 เกมนะ ลูนี่ทำ rebound ได้ทั้งหมด 2 หลักนะครับผมทุกนัดเลยและเป็นครั้งแรกในอาชีพของเขาด้วยนะครับผม ก็ เชฟเคอรี่ลงไปทั้งหมด 31 นาทีนะครับผม เคลย์ ทอมสันลงไปทั้งหมด 29 นาทีนะ CP3 หรือคริส พอลลงไปทั้งหมด 27 นาทีนะครับผมแล้วก็เดรมอน กรีนเนี่ยที่ลงแบบจำกัดเวลาเนี่ยก็ยังลงไปทั้งหมด 20 นาทีนะครับผมก็ต้องรอดูด้วยว่า พรุ่งนี้จะหมุนเวียนนาที การลงเนี่ยยังไงนะครับผม ก็ วันนี้ก็น่าจะเป็น ในส่วนของคลิปอัปเดตในส่วนของบาสเกตบอลนะ คลิปที่ 2 นะครับผมก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก กลุ่ม Golden State Warrior ด้วยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมก็คือ ไปขออนุญาตจากใน แอดมินกลุ่มมาแล้วว่าอยากขอเอาบทความที่แอดมินลงในแต่ละเกมเนี่ยมาทำคลิปเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับผมก็ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเป็นแฟนบาสเหมือนกันก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับโอ้ยปากกระแทกไมค์